เรื่องสารคดีอ่ะสารคดีที่มาที่ไปอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็คืออย่างนี้ค่ะ มันเป็นการพูดคุยโดย โดยแม่แอนนาเป็นคนเสนอไอเดียนี้มา แล้วก็มาปรึกษาเราว่า เธอ ฉันอยากทำสารคดีของผู้หญิงที่ชื่อแตงโม ซึ่งถามว่าเราเห็นด้วยไหม เราเห็นด้วย เราก็เลยมี มีพล็อตเรื่องราวตัวอย่างเหมือน เอ่อ อะไรนะ เอมี่ ไวท์เฮา
เอมี่ไวท์เฮาส์
ส์ ที่จะเป็นแบบนั้น ซึ่งเราจะต้องมี มี มีทีมขึ้นมาเลยแหละ มัน มันไม่ใช่งานง่ายๆ มันคืองานใหญ่มากๆเลย เราต้องใช้ระยะเวลาในการทำ มันยากตรงที่ว่าเราจะต้องรวบรวมฟุตของพี่ตั้งแต่เด็กจนโต ตั้งแต่ทำงาน แล้วพี่ก็ทำงานมาค่อนข้างเยอะ ออกงานมาก็บ่อย ชีวิตพี่มีเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างที่คนอื่นยังไม่เคยรู้ เราก็อยากให้ทุกคนดูสารคดีชีวิตของพี่แล้วรู้สึกว่าอันนี้แหละคือแตงโมภัทรธิดาหรือว่าแตงโมนิดาวัชรวีรพงศ์เท่านี้
เป็นสปอนเซอร์
เราค่ะ
ออกเงินเอง
โมไม่ได้ขอสปอนเซอร์จากไหนเลย อันนี้ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน คือเราไม่ได้มีสปอนเซอร์ เรา เราอยากทำด้วย ด้วยใจของเราจริงๆ เราอยากทำเพื่อระลึกถึงพี่ เราอยากทำเพื่อ เพื่อเก็บไว้ ไม่อยากให้ทุกคนลืมชื่อพี่โม
เวลาพอสมควรในการ
โอ้ใช้เวลาเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยด้วยเรื่องราวหลายๆอย่างก็ยังไม่ได้จบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเนาะ แล้วก็ยังเหลืองานพี่อีกหนึ่งงาน ซึ่ง สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาที่ผ่านมา แล้วก็อีกวันหนึ่งที่จะต้องเกิดขึ้นภายในอนาคต สี่วันนี้ก็ต้องไปอยู่ในฟุตของ ของสารคดีของพี่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องเสร็จงานนั้นก่อน แล้วก็มานั่งฟอร์มทีมกันอีกทีนึง ประชุมกันอีกทีนึงว่าจะยังไง แต่คือที่โมคาดการไว้ก็คือ ก็อยากจะให้เผยแพร่หรือว่า on air พอดีครบรอบหนึ่งปี ถ้าเป็นไปได้นะคะ
ถ้าทันถ้าทัน
ถ้าทันนะคะ เพราะว่าสโคปงานมันใหญ่มากจริงๆ
แต่ว่า
แต่หนูต้องขอแม่แม่แม่พนิดาไหมคะ
คุณแม่ก็ต้องมีการพูดคุยและมีการขอเป็นกิจจลักษณะค่ะ ยังไงก็ต้องขอให้คุณแม่อนุญาตด้วยเพราะคุณแม่ก็คือส่วน
แต่ยังไม่ได้พูด
ส่วนหนึ่งที่สำคัญของงานนี้เหมือนกัน
สัปดาห์หน้าตำรวจจะแถลง
ใช่
ปิดคดีแล้วเรา
วันอังคารนี้วันที่ยี่สิบหกเรารู้สึกไงบ้างคะที่แบบติดตามมาตลอด
ค่ะ หนู หนูพูดมาตั้งแต่แรกว่าหนูก็ยังเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง จะดีหรือจะไม่ดี เราจะไม่มีคอมเมนต์ เราถือว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจทำหน้าที่ของเขาได้เต็มที่แล้ว และสุดความสามารถแล้วจริงๆ หลังจากนั้นก็ ก็ขอให้เป็นเรื่องของอัยการต่อไปค่ะ
ถ้าสมมติพี่ถามตรงๆเนาะมันจะมีสองฝั่งมองว่าเป็นอุบัติเหตุอีกอันนึงบอกว่าไม่ใช่อุบัติเหตุเรามองยังไงบ้างคะถ้าความคิดเห็นเรา
ค่ะ โมเหรอ โมมองใน โมมองในภาพที่มันเป็นไปได้ เช่น พยานหลักฐานมีอะไรบ้าง ข้อเท็จจริงเป็นยังไง อะไรที่มันจับต้องได้ และเราเห็น ได้ด้วยตัวของเราเอง ด้วย ด้วยตาของเรา ทุกอย่าง ทุกอย่างที่โมเชื่อมันคือได้การ เอ่อ ได้ผ่านการพิสูจน์มาแล้ว อันนี้เราเชื่อ แต่เราถือว่าเราก็ทำหน้าที่ ของเราได้ ได้เต็มที่แล้วหนึ่ง เจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายก็ทำเต็มที่แล้ว เราก็ เราก็ยินดีที่จะยอมรับความจริงและรับฟัง ในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมา
เหนื่อยไหมคะเกือบสองเดือนที่ผ่านมา
หนูบอกเลยว่าสองเดือนที่ผ่านมา ต่อให้มันจะเกิดอะไรขึ้น ก็ตาม หนูเหนื่อยแต่หนูเต็มใจทำ แล้วก็ หนูไม่ หนูก็ยังบอกอยู่ว่าหนูไม่เคยหยุดหาความยุติธรรมให้พี่ แล้วก็ถ้าหนูทำอะไรได้ หนูก็ทำ แล้วก็ไม่ได้กลัวอะไรต่างๆที่ เรา เรารักตัวเองนะ เรารักตัวเอง แต่ว่า ก็รักพี่ด้วยอะ